นะคะ วันนี้จะพาไปดู การใช้หลอดไฟนะคะ จับแมงนะคะ จับแมลง เอามาไว้ทำกับข้าว เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ มืดนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันว่า จะมีแมลงให้เราได้จับไปคั่วกินไหมนะคะ นั่นค่ะตรงนู้นที่ทำไว้ นี่ค่ะนี่ค่ะดูดูโอ้โห ดูดูดูโอ้โหดูดูค่ะ
กำลังลง
กำลังมาเลยทุกคนดูสิ มีเขียดตัวเล็กๆด้วยโอ้โห มีเขียดตัวหน่อยๆนั่นพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยเขียดน้อย
กำลังลงกำลังลง
กำลังลงเลยเนี่ย มื้ออื่นก็จะไปขัวจ้ะพี่น้อง มื้ออื่นจะไปขัว
เออแมงสิงเต็มเลยนะ
โอ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยตกปุกตกปุกมึงเนี่ยเป็นตะออนซ่อนอีหลีเนี่ยโอ้ยเห็นเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขียดหน่อยก็มี เขียดหน่อยก็มีเบิ่งดูเนี่ย
ว้า
เห็นไหม
เห็นครับ ไหนส่องมาทางนี้หน่อยส่องมาทางนี้หน่อย
เห็นไหม
ดูดูดูทุกคนดู ดูแต่ตัวดู
ต่อไฟมาถึงนี่เลยเหรอ
รัก นี่ไอ้นี่อร่อย
ปลั๊กไฟมันยาวไปปลั๊กไฟมัน100 เมตร
ดูสิดูสิมีเขียดพร้อมไหม
อุ้ย
เด็กๆเด็กๆถอยก่อนเด็กๆให้มันบินมาให้มันบินมามันเห็นพวกเราไปไปโหลด
เอาถ่ายมาก่อน
ไปเราต้องกลับก่อน เดี๋ยวให้โอกาสมันได้บินก่อนไป
เอิญแค่เป่ง
ฮะ โอ้ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
นี่
โอ้ย ไป กลับก่อนอย่าเพิ่งมากวนมันไป
กูเปิดเพลงจิ้งหรีดมาหลาย
แม่นบ่ ลองมึงดูล่ะ
มันบ่มีมีเฮลี่แล้วเอาเครื่องเสียงออกไปแล้ว
โอ้ มึงเนี่ยพี่น้องผมมีดาวผอมเด้อทั้งฝ่านะ
พูนพูนไปทางพูนพูน
เบิงพัน เบิงพันเล่น เบิงพันเล่นโทรศัพท์อาจสิบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะแต่ดูของจริงบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เมื่อคืนนี่แหม เด็กๆได้ยินเสียงผาตีกลองนู้นจ้ะพี่น้องนี่ มิจะพักดังสมดังคมมันนี่อยู่ในนี่แต่มันเหมือดเนาะมันแนมบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ นี่มึงเนี่ยไปตอนซ่อนมึงเนี่ยแม่มึงเนี่ยบินมาบินมาปะอย่าเพิ่งมากวนมันปะ
ไปไปไปกลับกลับ
เอาไปก่อนถ้าอย่าเพิ่งมากวนมัน
คุณหอด อืม
ไป
เขียน
ไปเราไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ โอ้โหเขียดร้ายว่ะเขียดร้ายว่ะ อุ้ยอุ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขียดร้ายค่ะ
ถ้าเป็นเขียดหมูเขียดหน่อย
อุ้ยเขียดหน่อยเขียดหน่อยไปไปไป
พูด
เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันใหม่จ้าเดี๋ยวพามาเบิ่งใหม่ถิ่มไว้นี่ก่อนให้มันลงเต็มที่ก่อนเราจังค่อยจับมันไปขัว มันก็สิมืดๆจักหน่อย ได้ยินแต่เสียงแมงบินวึงวังวึงวังอยู่จ้ะ ไปกลับกัน ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามรับชม เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันอีก เดี๋ยวสิมี EP 2แน่นอนจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็น EP แรกจ้ะ ไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า